สนับสนุนโดยไอคอนสยาม อภิมหาโครงการเมืองแห่งการใช้ชีวิตสู่โลกอนาคต ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ยเอาละครับ เหลือ สิบห้า สาวโสดของเรานะครับ มาถึงรอบนี้เนี่ยนะครับเป็นหน้าที่ของคนใกล้ชิด สาม คนด้วยกัน คุณเอมี่นะครับแล้วก็ทั้งน้องหญิงเองนะครับแล้วก็พี่แบงค์นะครับ
คนที่รอคอยรอบนี้ที่สุด
ใช่เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยตัดตัดสเปคให้เรานะ ไม่ใช่ตัดสเปคให้ตัวเอง
วิ่งเข้าไปดูแล้ว
แน่นอนแหม
เอออ่ะงั้นถามก่อนดีกว่าว่าตามความเข้าใจของเราเออเราคิดว่าสเปคที่เหมาะกับเขาเป็นประมาณไหนอ่ะถามพี่แบงก์ก่อน
ก็อย่างที่เขาบอกครับก็จะเป็นลูกครึ่งใช่ไหมก็ขาวๆเอเชียก็ได้เป็น
อ่าฮะ
จีนเกาหลีญี่ปุ่น
เอออะไร
คมๆนิดนึง
ลุคอินเตอร์
อินเตอร์
ว่างั้นดีกว่าอ่ะโอเคโอเคนะครับนะอ่ะน้องหญิงล่ะ
ใช่
เขาชอบผู้หญิงหน้าเก๋อะบางทีแบบตาปือๆอะที่เล่นสไปเดอร์แมนเอมม่าเอมม่าสโตนใช่แบบตาปือๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคโอเค
ก็ไม่ยากนี่ฮะ ก็ไปหาตอนเขาง่วงนอนกันนะ
ตอนเขาแบบกินเหล้าเมาหรือง่วงนอนก็ได้
แหมอ่ะคุณเอมี่ล่ะเออคิดว่าสเปคที่ที่น่าจะเหมาะกับคุณก๊อฟเป็นแนวไหน
ชอบแนวแนวอ่ะ
ชอบแนวแนวมีสไตล์มีสไตล์โอเค
มีสไตล์เป็นของตัวเอง
อ่าโอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยเชิญทั้ง สาม ท่านเข้าไปพร้อมกับพี่กวางและพี่นุ้ยเลยครับเชิญเลย
มาฮะเชิญฮะ
ทำใจสบายๆ ไว้ใจเขาไว้ใจเขาเอ้ยไม่ต้องมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่เอ้ยไม่ต้องแอบส่องเลยเออโอ
ทั้งหมดนี้ สิบห้า สาวโสดนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่แถวแรก น้องเฟิร์สนี่เป็นลูกครึ่งปะจ๊ะ
ค่ะ คนไทยแท้
เป็นคนไทยแท้ แต่การแต่งตัวก็เป็นไงคะ
การแต่งตัวไม่
ยังไม่ใช่นะ น้องเฟิร์ส log out ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฟิร์ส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 ตกใจแรงมากเลยอ่ะ เฟิร์สเหมือนแบบว่าทั้งชีวิตของเฟิร์สต้องหยุดตรงนี้อ่ะ
หนูยังมีโอกาสหน้านะลูกนะ เฟิร์สใจเย็นอ่ะลูกน้ำค่ะ ทักทายทักทายกอล์ฟหน่อย ทักทายกอล์ฟหน่อยข้างนอก
ดีใจที่มีโอกาสได้มาออกรายการเจอพี่กอล์ฟค่ะ
อ้าวเสียงเพราะอยู่นะ
น้ำเสียง
เอานะเก็บไว้นะ
มีความนุ่มเพราะฉะนั้น
เก็บไว้ฮะเพราะเสียงคุณเพราะ
ลูกน้ำเพราะเสียงของหนูเลยได้ไปต่อนะคะอ่าน้องนุชค่ะ
นุชได้ไหมฮะ
ขอบอกอะไรพี่กอล์ฟหน่อยได้ไหม
เอาเชิญค่ะ
วันเกิดปีนี้นะคะพี่กอล์ฟขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็มีคนดีๆเข้ามานะคะ Happy Birthday ย้อนหลังค่ะ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงวันเกิดเมื่อไหร่เกิดเมื่อไหร่
วันเกิดก๊อฟเมื่อไหร่คะ
วันที่เท่าไหร่คะ
อ้าวอ้าว
พอดี
คือหนูติดตามใน ไอ จี ค่ะ แล้วก็ติดตามละครพี่เขามาตลอดเลย
เป็นแฟนคลับ แต่ว่าเผอิญตื่นเต้นแล้วลืม
ถือว่าทำกันบ้านผ่านฮะ
ผ่านเห็นไหมดีนะที่ไปตาม ไอ จี เขาอะอ่ะน้องแอดดี้ค่ะแอดดี้แอดดี้หน้าตาดูแบบลูกครึ่งหมวย
ดูแบบ
อยากรู้เลยอะไรอ่ะ
ดูแบบดูกรุบกรุบกริบกริบดี อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ผ่าน
ผ่านแน่นอนนะคะแอดดี้ไปต่อค่ะ
โอเค หันหลังกับหลังหัน
ไม่เห็นให้เลือกเลยอะเลือกเองสองคน
อ่ะน้องลูกตาลตาคมเชียวว่าบอกอะไรพี่ก๊อฟสักหน่อยไหมคะ
ชอบคอนโดที่เขาออกแบบเอง
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ลูกตาลไปต่อนะคะนิวี่นิวี่ชื่อดูเป็นลูกครึ่ง
เฉียวเฉียวแบบนี้ได้ไหมฮะ
กึ่งเซ็กซี่กึ่งลุยลุยได้ด้วยนะ
เจสสิก้านิด
ยังไงฮะ
ได้นะ
เก็บอานิวี่ไปต่อ
นี่นี่ความรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนคนคนเก่าของกอล์ฟ
อ่ะน้องตะวันค่ะน้องตะวันนี่เห็นว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟนคลับตัวจริงเลยจริงหรือเปล่า
อ่าตอนเด็กๆชอบมากค่ะ password Facebook ก็ยังเป็น <laughs> วันเดือนปีเกิดของก๊อฟกับไมค์อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยงั้นแปลว่ารู้วันเกิดเขา
รู้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ว่าวันที่เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
พี่ก๊อฟเหรอคะพี่ก๊อฟเกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบค่ะ
ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแปลว่าเรารู้ password Facebook เขาแล้ว
หนูตั้งมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ
หรอพูดอะไรกับก๊อฟหน่อยค่ะแฟนคลับตัวจริงเลยนะคะ
ก็ความฝันของตะวันตั้งแต่เด็กเลยค่ะคืออยากบอกรักพี่ก๊อฟต่อหน้าพี่ก๊อฟจะร้องไห้
ตะวัน
โอ้ยเบสแล้วว่าน้ำตาซึม
ทำไงดีเนี่ย
เข้าบ้านรับเข้าบ้าน
จะสานฝันให้ตะวันไหมฮะ
เข้าบ้านเลย
อ่ะรับเข้าบ้านฮะผ่านฮะ
โอ้ย
เข้ารอบนะคะน้องตะวันไม่ไปต่อ
ไปฮะกลับไปดีกว่าฮะโอ้โห
บอกตามตรงว่านั่งอยู่ตรงนี้อึดอัดมากได้ยินแต่เสียงไม่
ใช่คุณทำอะไรไม่ได้ไง
ใช่
ตัดออกไปแค่สี่คนตอนนี้เหลือแค่สิบเอ็ดสาวโสดที่จะได้ลุ้นไปเป็นคู่เดทกับกอล์ฟ พิชญะแล้วหนึ่งในนั้นแฟนคลับตัวจริงเขาแบบน้ำตาซึมเลยอ่ะคุณจะได้เห็นและคุณจะได้รู้จักเขาคุณกอล์ฟ
เดี๋ยวให้คุณกอล์ฟเขาได้เห็นหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาทั้งสี่คนเป็นใครนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญเลย
แนะนำตัวกันหน่อยฮะ
แนะนำตัวสั้นๆเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อแนนนะคะเป็น makeup artist แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
จะบอกอะไรกับคุณกอล์ฟบ้างฮะ
ค่ะก็จริงๆแนนไม่ใช่ลูกครึ่งเนาะแต่ว่ามีคำหนึ่งค่ะที่อยากจะมอบให้พี่กอล์ฟก็คือคือคำว่าฮักที่สามารถสื่อได้หมายถึงคำว่ารักในภาษาอีสานแล้วก็ยังเป็นคำว่าฮักที่หมายถึงการกอดในภาษาอังกฤษค่ะ
เอออ่ะคุณฮะเชิญฮะ
ค่ะชื่อเฟิร์นนะคะทำอาชีพขายของออนไลน์ค่ะ
บอกอะไรคุณก๊อฟฮะ
ถ้าพี่ก๊อฟยังไม่มีใครขอไปอยู่ในใจพี่ได้ไหมคะ
มีใครอยากจะเก็บไว้ไหมหรือว่ามีบทพิสูจน์อะไรไหมที่อยากจะแบบเช็คด้วยตัวเองอีกทีนึงว่าอยากจะเก็บใครไว้หรือเปล่า
ขอขออนุญาตไม่เก็บแล้วกันนะครับ ครับผม
ขออนุญาตสุภาพ
ครับ
เชิญฮะเชิญ
ขอบคุณสาวๆทั้งสี่คนด้วยนะครับปรบมือดังๆเลย
สิบเอ็ดสาวโสด
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสาวๆ ทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับจะมีสิทธิ์เลือกว่าอยากจะ lock in หรือว่า lock out นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับ You Are My Fantasy แฟนฉันเป็นซุปตาครับ
ไลฟ์สไตล์ของหนุ่มสุดเป๊ะจะเป็นอย่างไร
อย่างตอนเด็กๆเราเด็กเรามีความรักเราก็อาจจะแบบหวือหวา
หญิงขำอะไรฮะ
หล่อ
หล่อหล่อมีเล่นหูเล่นตาด้วยนะ
หล่อ
และเดทเปิดประสบการณ์ใหม่ที่อัมพวา